สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็อยากนำเสนอเลขเด่น3ตัวนี้นะคะแอดตั้งชื่อให้สูตรนี้ว่าเลขเกาะกลุ่มนะคะ เลขเด่น3ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ880159นะคะ งวดนี้นะคะ880159นะคะเป็นงวดวันที่17มกราคมนะคะ2565นะคะ เลขเด่นนะคะ579นะคะ ก็จะเข้าที่5แล้วก็9นะคะ คลิปเลข3ตัวนี้นะคะแอดเคย ลงคลิปไว้นานมากแล้วนะคะแต่ว่าแอดก็อยากมานำเสนออีกนะคะ งวดนี้นะคะ579หลุดนะคะ งวดนี้นะคะ579มาทั้ง3ตัวนะคะ อันนี้นับไปนะคะหลุดครั้งที่1 579นะคะเข้าที่5แล้วก็7 579นะคะ7เลข3ตัวนี้นะคะไม่ใช่สูตรคำนวณนะคะไม่ใช่สูตรคำนวณที่ว่ามาจาก หลักร้อยหลักหมื่นหลักพันนะคะ ก็จะไม่ใช่เลขบนหรือล่างนะคะแต่จะคละบนล่างนะคะเพราะว่าไม่ได้เป็นสูตรคำนวณบนหรือสูตรคำนวณล่างนะคะ งวดนี้นะคะหลุด ครั้งที่2นะคะ9แล้วก็5นะคะ แล้วก็9นะคะ หลุดครั้งที่3นะคะ แล้วก็กลับมาเข้า9นะคะ7แล้วก็9นะคะ7นะคะ แล้วก็5 9อีกครั้งนะคะ งวดนี้หลุดนะคะครั้งที่4หลุด ครั้งที่5นะคะ7แล้วก็5 9นะคะแล้วก็5 6ขออภัยค่ะ5 7 9ถ้าเราสังเกตนะคะ จะหลุดไป2งวดแบบนี้นะคะ5จะกลับมาก่อนนะคะพอ5มานะคะจะมี9ตามมา9แล้วก็5แล้วก็7แล้วก็9อยู่อย่างนี้นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ5 9 9แล้วก็5นะคะ9นะคะ แล้วก็9นะคะ หลุดนะคะครั้งที่6 5นะคะ แล้วก็7 7อีกครั้งนะคะ7แล้วก็9แล้วก็7นะคะ5นะคะ แล้วก็9 9นะคะ7แล้วก็9 7นะคะ5หลุดนะคะครั้งที่7หลุดนะคะครั้งที่8แล้วก็5นะคะ7 9นะคะ หลุด แล้วก็หลุดนะคะ9 10 11นะคะ แล้วก็กลับมาเข้าอีกครั้งนะ5พอ5ปุ๊บก็มา9นะคะ9แล้วก็7แล้วก็9แล้วก็5แล้วก็7 9นะคะ แล้วก็7แล้วก็9แล้วก็9นะคะ579ในงวดที่แล้วแอดค่อนข้างมั่นใจ นะคะที่95แล้วก็05นะคะงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วแอดก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะเหมือนกันนะคะ95นะ395แล้วก็595 795นะคะงวดที่แล้ว แอดซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะที่แอปเป๋าตังแล้วก็ที่นกพัดนะคะซื้อไว้395นะคะแล้วก็7 795 195เนาะงวดที่แล้วนะคะ5แล้วก็9นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะแอดก็จะพยายามเน้นนะคะหลายๆคลิปที่5 7 9แต่งวดนี้เนาะไม่รู้ว่า จะมาอีกหรือไม่นะคะเพราะว่า เดินต่อเนื่องมาหลายงวดแล้ว ทั้งหมดนะคะทั้งหมด เดี๋ยวแอดนับงวดนะคะ ทั้งหมด51งวดนะคะ51งวด หลุดไป11งวดนะคะ แล้วก็เข้า ทั้งหมด40งวดเนาะในระยะ2ปี2ปีกว่านะคะ สูตรนี้ค่อนข้างเดินดีนะคะเลขเด่น3ตัวเนี่ยค่อนข้างเดินนะคะเดินดี แต่ว่าเลขมันก็มี10ตัวเนาะมันก็เดินอยู่แค่นี้แหละค่ะ0ถึง9เนาะแต่ว่า3ตัวนี้นะคะค่อนข้างจะมาบ่อย นะคะสังเกตนะคะหลุดไป3งวดเนาะหลุดไป3งวดนะคะก็กลับมาที่95นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็99นะคะสังเกตนะคะ99ถัดมานะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะเนี่ยค่ะ5กับ9นะคะ ก็จะอยู่2งวดนะคะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ มากับ9นะคะ5กับ9มากับ9 9เนี่ยค่ะมากับ5แล้วก็กับ9 2งวด ถัดมานะคะ7เนี่ยค่ะ 7เนี่ยค่ะ มากับ5เนี่ยค่ะแล้วก็9นะคะ สังเกตนะคะคล้ายๆเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ9นะคะแล้วก็7นะคะ9แล้วก็7พองวดถัดมานะคะเนี่ยค่ะ8นะคะมากับ5แล้วก็9นะคะ ก็คือ9 7แล้วก็8นะคะถ้าเราสังเกตเนาะเนี่ยค่ะเลขท้าย2มา2งวดนี้นะคะมา รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะถ้าเราสังเกตเนาะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูอีกวิธีสังเกตอีกจุดนะคะ เนี่ยค่ะเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะสังเกตนะคะเลข579เนาะ5จะมาก่อนนะคะ5กับ7ถัดมานะคะ7แล้วก็9พองวดที่ผ่านมานะคะ9ก็อยู่ตรงนี้นะคะเว้นไว้งวดหนึ่งเนาะเว้นไว้งวดหนึ่งนะคะแล้วก็ เว้นไว้งวดหนึ่งนะคะแล้วก็5แล้วก็4 7แล้วก็6นะคะหลัก10เนาะส่วนงวดนี้ก็อันนี้เป็นแค่ การวิเคราะห์เนาะแอดก็คิดว่าอาจจะเป็น8อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเราสังเกตเนาะ5นะคะ ลดมา4 7ลบมา6นะคะ9เนี่ยค่ะ5 7นะคะ แล้วก็9เนี่ยค่ะเลขเด่นเนาะ5 7 9เนี่ยค่ะจะเว้นระยะมางวดที่แล้วนะแอดก็คิดว่าหลักร้อยก็น่าจะเป็น5แอดก็ซื้อนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เยอะมาก595นะคะ แต่แอดก็ชอบ795เนี่ยแอดจะซื้อแทบทุกงวด ก็มีซื้อ595 795 395นะคะงวดที่แล้วเนาะแล้วก็195คิดว่าจะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยค่ะเลขหาม757 979แล้วก็595เนาะแต่ดันมาเป็น3นะคะ นะคะวิธีสังเกตแต่ว่างวดนี้จะมาอีกหรือไม่เนาะเนี่ยค่ะงวดนี้เนาะ8หลัก10ถ้าเป็นเหมือนงวดนี้นะคะ5แล้วก็4 7แล้วก็6แล้วก็9แล้วก็8ก็จะไปตรงกับเลขเด่นนะคะเลขเด่นสูตร หลักร้อยนะคะ หลักร้อยบวกหลักหน่วย หลักร้อยนะคะเนี่ยค่ะ3นะคะบวก5ได้8นะคะแล้วก็ตรงกับสูตร หลัก10บวก9นะคะ หลัก10บวก9ก็คือ9บวก9ก็จะได้8นะคะก็ชนที่8เนาะ สูตรหลัก10บวก9เนี่ยเป็นสูตรที่แอด ชอบที่สุดนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหลุดบ้างแต่ว่าก็เวลาหลุดก็กลับมาเข้านะคะ อย่างงวดนี้เนาะ7ก็มา6เนี่ยค่ะ5ก็มา4อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตนะคะเนี่ยค่ะ9นะคะ บวก9ก็ได้8 9 9บวก9ได้8 9 5บวก9ได้4 5เนี่ยค่ะ4บวก9ได้4 5 6ถ้าใช้3ตัวนะคะ ก็จะมีหลุดไปตัวหลังนานๆครั้งแล้วก็7บวก9นะคะ ก็จะได้6 7 9บวก6นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะได้5เนี่ยค่ะ เรียงลงมาอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย7 6 5เลยนะคะงวดนี้เนาะ คลิปนี้นะคะแอดก็นะคะนำเสนอเลขเด่นตัวนี้นะคะ8 8แล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็เลขเด่นตัวนี้นะคะ5 7 9ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่นะคะ หรือว่า เข้ามาหลายงวดแล้วก็อาจจะหลุดได้อะไรเงี้ยค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดก็ มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่ รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ